สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุก เช้าวันพุธ อากาศดีๆนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ เกี่ยวกับ cover เพลงของช่างเบิร์ดนะครับก็จะมีให้ฟังทุกวันพุธนะครับเช้าวันพุธ ก็ประมาณ 5:05 น.ครับผมก็จะ เผยแพร่คลิปนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับมิตรรักแฟนเพลงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ การไลฟ์สดของผม วันศุกร์นี้นะครับผมขอเลื่อนไปเป็นวันเสาร์นะครับ ผมติดภารกิจต้องไปดูงานนะครับ กับ ทีมงานกับของ เทศบาลนะครับ ไปในฐานะกรรมการชุมชนหมู่บ้านครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ต้อง ไปร่วมกิจกรรมกับเขานะครับ ก็ขอเลื่อนไปเป็นวันเสาร์ครับ เวลาก็1 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับเพลงนี้ ก็จะเป็นผลงานของคุณไผ่พงศธรนะครับ มาในเพลง สุดท้ายคืออ้ายเจ็บนะครับ ส่วนเสียงจะแหบแห้งไปมั่งหรือว่าขาดตอนนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับ มีเสลดนะครับ ก็ต้องขอโทษ มิตรรักแฟนเพลงด้วยนะครับถ้าผลงานออกมาไม่ดีนะครับก็ต้อง ขอโทษ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ โอเคครับเชิญฟังครับ สุดท้ายคืออ้ายเจ็บนะครับ ช่วงนี้ผมก็คิดว่าจะ มาร้องเพลงลูกทุ่งมั่งนะครับเปลี่ยนสไตล์นะครับจากเพลงเพื่อชีวิตหวานๆซึ้งๆนะครับ ก็จะมาเป็นเพลง ทางอีสานนะครับ ก็จะเป็นของคุณไผ่บ้างของคุณมนแคนบ้างประมาณนี้นะครับก็จะสลับกันไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นผลงานของคุณไผ่พงศธรครับสุดท้ายคืออ้ายเจ็บครับ โอเคครับเชิญรับชมรับฟังเลยครับ ถ้าเสียงขาดหายไปบ้างก็ต้อง ขออภัยนะครับ ตะคายคอแหละครับมีเสลดนะครับผม หากคำว่า สองเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาดอ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่า น้องเขียนลงบนใจอายแล้วให้ทุกอย่างเข้าไปใจอายเลยเจ็บอีหลี ก้มหน้ามองดินกลืนกินน้ำตาแผ่พายเขี่ยหาเข็มเย็บหัวใจเพื่อมีใคร ทำหล่นตรงนี้แกล้งเดินตาคนเพื่ออำพรางน้ำตาที่มี เป็นอย่างคนหน้าตาดีอย่างน้องนี้เป็นคนใจร้าย โอ้ ยใจอายสิขาดเจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เขากลมช้ำใจตัดผมล้างสวยยามอายน้ำตา ยังไหลคือเก่า อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษาตร์ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอนย้อนใจอายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดทอดเบาเบาพัดโดนหัวใจก็เจ็บเกินทน ครับขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับช่างเบิร์ดนะครับ ขอบคุณจากใจของช่างเบิร์ดนะครับผม ก็พบกันทุกวันพุธนะครับกับการ cover เพลงนะครับผม โอ้ ย ใจอายสิขาดเจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เขากลมช้ำใจตัดผมล้างสวยยามพายน้ำตา ยังไหลคือเก่า อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษา ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอนย้อนใจอายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดทอดเบาเบาพัดโดนหัวใจ ก็เจ็บเกินทน ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ